คิดฮอดพ่อใหญ่บ่ คุณพ่อกับคุณอาฝากมาบอกค่ะ ว่ากึดฮอดพี่น้องชาวศรีสะเกษหลายแท้ รับเซลล์คนนี้ไว้ในอ้อมใจหน่อยได้ไหมคะ จะเอาทุเรียนของเราไปขายต่างประเทศ ให้เขาได้รู้ว่าเมืองไทยเรามีดีแค่ไหนค่ะ อย่าลืมกันเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวศรีสะเกษทุกคนเด้อ สำบายดีบ่ ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ทนไหวอยู่เนาะทนไหวอยู่ใช่ไหม คิดฮอดพ่อใหญ่บ่ คุณพ่อกับคุณอาฝากมาบอกค่ะ ว่ากึดฮอดพี่น้องชาวศรีสะเกษหลายแท้ วันนี้ไม่ได้มาด้วยส่งใจมาส่งคนหน้าเหมือนหน้าคุ้นมาพอฟังได้บ่ ว้าวบ่ค่อยเป็นพยายามเต็มที่เด้อ ไปมาสองเวทีนะคะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆจากพี่น้องชาวศรีสะเกษดีใจแล้วก็ซึ้งใจมากๆค่ะ ระหว่างทางก็มีได้โทรคุยกับท่านสองอดีตนายกนะคะท่านก็ให้กำลังใจมาค่ะตอนเด็กๆดิฉันเคยมาเดินหาเสียงของพรรคไทยรักไทยนะคะตอนนั้นเป็นคุณพ่อค่ะนำขบวนดิฉันมากับพี่ชายพี่โอ๊คนะคะเดินอยู่ด้วยกันก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น ได้ผูกผ้าขาวม้าเองแล้วค่ะ ชอบค่ะสวยทุกผืนเลยค่ะแต่ขอใส่ผืนเดียวก่อนเนาะมาคุยเนี่ยเดี๋ยวหายใจไม่ออก ขอบคุณมากๆในน้ำใจของพี่น้องชาวศรีสะเกษนะคะทางนู้นไกลมากเลยมองไม่เห็นขอส่งใจแบบบลูทูธไปก่อนนะฝั่งนู้นนะคะฝั่งนี้ด้วย สิบแปดปีที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อเคยมาลงพื้นที่ที่ศรีสะเกษ ตอนสมัยนั้นรัฐบาลของประเทศเป็นเป็นไปได้ดีพี่น้องมีกินมีใช้ลืมตาอ้าปากได้วางแผนให้ลูกหลานเรียนสูงๆกันหมดจำได้ไหมคะมันนานมาแล้วอยู่นะจำได้ไหมเอ่ย แล้วตอนที่คุณอายิ่งลักษณ์มาที่ศรีสะเกษล่ะ จำได้ไหมคะหกปีที่แล้วโดนยึดอำนาจไปแล้วแต่ก็มาที่นี่ค่ะมาช่วยชาวนาซื้อข้าวในราคาที่แพงกว่าตลาดเพื่อจะช่วยชาวนาที่เดือดร้อนในขณะนั้นพี่น้องยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่สำคัญมากๆสำหรับเราครอบครัวเพื่อไทยมาเสมอค่ะ ที่ดินทำกินของพี่น้องเราให้ความสำคัญมากๆ เราจึงขออาสาค่ะ ดูแลพี่น้องชาวศรีสะเกษในทุกมิติค่ะ ทำไมเราต้องอาสา เพราะเรามั่นใจ ว่าเราคิดเป็น ทำเป็น และทำสำเร็จมาแล้วค่ะ พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกคนคะ การเดินทางของพรรคเราตั้งแต่สมัยไทยรักไทย ถึงพลังประชาชน ถึงเพื่อไทยณปัจจุบันนะคะ มันเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว พี่น้องเชื่อไหม ดิฉันกลับไปดูรูปตัวเองตอนนั้น ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยค่ะ ตอนสมัยพรรคไทยรักไทย คุณพ่อพูดตลอดว่าท่านเป็นเด็กบ้านนอก รู้ดีว่าโอกาสต่างๆ บางทีมันก็มาไม่ถึงคนบ้านนอกอย่างเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะคะ ตัวดิฉันเองเป็นลูกค่ะ ได้ยินมาตลอด รู้สึกตลอดจริงๆว่า โอ้โห ศักยภาพของพวกเรากระจายตัวอยู่ต่างจังหวัดมากมาย ทำไมเนาะ คนต่างจังหวัดยังต้องเป็นคนจนคะ ทำไมเนาะ รัฐบาลดีๆที่มาจากประชาชน ต้องโดนปฏิวัตินะ ทำไมเนาะ ไม่ให้เวลารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยอีกสักหน่อย พี่น้องก็คงลืมตาอ้าปากได้ มีรถไฟความเร็วสูง จนป่านี้คงส่งทุเรียนภูเขาไฟไปขายสบายๆแล้วค่ะ ที่ดินของพี่น้องศรีสะเกษดินเป็นดินภูเขาไฟเก่า เรามีดินที่อุดมสมบูรณ์กว่าคนอื่นมากมาย พี่น้องเชื่อไหมคะ แปดปีที่ผ่านมาประเทศเราถูกแช่แข็งค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้เดินไปข้างหน้า ถอยหลังกี่ก้าวนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ ระหว่างที่เราถอยหลังอยู่แบบนี้ ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศทั่วโลก เขามีนวัตกรรมใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ มีเทคโนโลยีมากมาย ที่โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการเกษตรค่ะ ที่จะสามารถช่วยพี่น้องได้ดีมากๆ ทำให้พี่น้องเหนื่อยน้อยลง มีผลผลิตที่สูงขึ้น มีการเกษตรที่แม่นยำขึ้น และ ไม่มีปุ๋ยแพงๆแบบนี้แน่นอนค่ะ การปลูกหอมแดง ปลูกข้าว ปลูกผลไม้ พี่น้องพบต้นทุนที่สูงขึ้นใช่ไหมคะ ขายก็ยากขึ้นใช่ไหมคะ จากรัฐบาลชุดนี้ได้อะไรกันมาบ้างคะ สิ่งที่เห็นชัดๆ หนี้สินใช่ไหมคะพี่น้อง ถ้ารัฐบาลของถ้าพรรคเพื่อไทยครอบครัวเพื่อไทยได้มีโอกาสเป็นรัฐบาลอีกครั้ง เราสัญญาค่ะว่าเราจะกลับมาให้ทำให้พี่น้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะปากท้องของพี่น้องคือเรื่องหลักของพรรคเพื่อไทยเสมอมาค่ะ เรามีทุเรียนภูเขาไฟดีๆแสนอร่อย ถ้ามีนวัตกรรมดีๆเข้ามาช่วยเราจะเก็บทุเรียนเหล่านั้นได้นานขึ้นค่ะ นานขึ้นก็ขายได้นานขึ้นอีกเก็บไว้ไม่ต้องรีบร้อนที่ต้องขายให้มันหมดนะเดี๋ยวนั้นแต่เราจึงสามารถเก็บไว้ในระยะยาวขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริงๆพี่น้องว่าดีไหมคะ สินค้าต่างๆถ้าใช้ปุ๋ยน้อยลงดีขึ้นไหมคะ ถ้าปุ๋ยราคาไม่แพงอย่างทุกวันนี้มันจะดีไหมคะ ตอนที่ ยุคไทยรักไทยยุคเพื่อไทยไม่มีหรอกปุ๋ยแพงสินค้าเกษตรบ่มีราคา มีหรอไม่มี ไม่มีค่ะมันเป็นแค่สมัยนี้ยุคนี้เท่านั้นแหละ พร้อมหรือยังคะพี่น้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไปด้วยกันหรือยังคะ จุดเริ่มต้นนั่นคือการชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายแลนสไลด์ค่ะ อย่างที่พี่เต้นได้กล่าวไว้นะคะเราไม่ขอมากขอเขตละคนพอค่ะเราจะได้มีแรงไปช่วยกันทำให้พี่น้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถ้าเราได้รับเลือกตั้งกันมากพอมีจุดที่จะเริ่มที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ดิฉันขออาสานะคะ ขออาสาเป็นเซลล์ขายทุเรียนภูเขาทองให้ให้ทุกน้องค่ะได้ไหมคะ ขอเป็นเซลล์ขายทุเรียนให้พี่น้องได้ไหมคะ รับเซลล์คนนี้ไว้ในอ้อมใจหน่อยได้ไหมคะ จะมาช่วยขายค่ะจะเอาทุเรียนของเราไปขายต่างประเทศ ให้เขาได้รู้ว่าเมืองไทยเรามีดีแค่ไหนค่ะ ไม่ใช่แค่การเกษตรนะคะพี่น้อง มากไปกว่านั้นเราจะมองหาศักยภาพของคนในครอบครัวของพี่น้องค่ะให้มีทางหาเงินได้ง่ายกว่าเดิมหาโอกาสได้มากกว่าเดิมคนทำการเกษตรก็ทำไปอีกหลายๆคนก็อาจจะทำอย่างอื่นที่ตัวเองมีศักยภาพมากกว่านั้นไปอีกเราได้โอกาสค่ะพี่น้องลูกหลานจะมีโอกาสมากขึ้นในชีวิตได้เรียน ได้ทำงาน ได้ออกไปนอกประเทศไปดูว่าเขาไปถึงไหนกันแล้ว พรรคเพื่อไทยเอาประชาชนมาเป็นศูนย์กลางตลอดค่ะ เราอยู่กันแบบครอบครัวแบบนี้มาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เส้นทางอันยาวไกลแน่นอนค่ะ มีสสย้ายพรรค มีคนออกไปสร้างบ้านใหม่ สร้างครอบครัวใหม่ บางคนไปสร้างก็ กลับมา ออกไปอย่างที่เราไม่ว่าเราไม่ว่ากัน แต่บางคนก็ออกไปอย่างไม่ดีก็มีค่ะ เรามีทุกรูปแบบในระยะทาง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ดิฉันได้แต่คิดในใจค่ะ เขาบ่ฮักเราแล้วก็บ่เป็นหยัง พี่น้องยังฮักเพื่อไทยอยู่บ่ ยังฮักกันอยู่บ่ อย่าลืมกันเด้อ ถ้าได้เลือกตั้งเมื่อไหร่ เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคค่ะ พี่น้องคะ อยากหายจนบ่ อยากหมดหนี้หมดสินบ่ อยากมีเงินใช้ไปนานๆบ่ พรรคเพื่อไทยเท่านั้นคือคำตอบของพี่น้อง ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องครับขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยครับ เสียงกับเสียงเสียงดังๆครับพี่น้องครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ